สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตของ iPad นะคะ เครื่องนี้เป็น iPad mini 4 นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ ตามปกติแล้วแบตเตอรี่จะต้องเรียบๆนะคะ แต่นี้แบตเตอรี่มันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมเนี่ย มันก็จะทำให้จอเนี่ยอ้าออกมานะคะ เนี่ยจอตัวนี้นะคะ อ้าออกมาเลยนะคะ พอแบตเตอรี่บวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะดันจอกลับไปได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะคะ ส่วนแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถประกบจอกลับไปได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จอไม่อ้าแล้วนะคะ นี่นะคะ โอเค ต่อไปชาร์จไฟนะคะ นี่นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ 1.8 ตรงนี้นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ขึ้นสายฟ้านะคะ อันนี้ก็คือชาร์จเข้านะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่ไปเนี่ย ก็จะสามารถใช้งานได้นานขึ้นนะคะ แบตไม่หมดเร็วนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ